สำบายดีพี่น้อง มามากินข้าวเช้านำกัน ผู้หนึ่งไห้แล้ว
ไปหอบเอาแน่ใหม่
ว้าย
มากองเอเล่อยู่พุ่น บัดมันแล้วแล้วไปจังเมียนมันสิหอบ
เผ็ด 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 พี่น้องเผ็ด นี่ไหม พี่พ่ออีแม่
เราบอกพี่กันนี่นะ
บักพริกสุพรรณ
มื้อคืน เผ็ด มาคุณยายมา
เผ็ด ไป ลูกขึ้นมาขวนแล้ว
ลูกข่อย เน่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  แม่
ดัก
โอ้ย ไปเล่นน้ำมาแล้วใส่ ให้ยาย ไปเล่นน้ำมาแต่ใส่บ่ หึ หนูฟิวไปเล่นน้ำมาแต่ใส่ หนูฟิว
ใส่พ่อกลับขึ้นมาคือยังหม่องเก่าอยู่ จากเวลากลับติ
มันก็ออกไปตัว เขาบ่ได้ปิดประตูแม่นเนาะ
อ๋อ กลับมามันขึ้นมา
มันก็สิมาก่อนเอาตัว แต่ว่าน้ำมาให้กินเยอะอมนะ
โอ้ย พี่น้องเอ้ย เผ็ด
เอาวางไว้หั่นน่ะ
บ่กินเลยนะ
ให้กิน
กินบ่
แม่
บ่กินหอยอีก น่าอยู่เด้ เอานี่
มาพี่ลูก มาพี่ นั่งพี่ มาพี่ คุณยายกำลังตากหมากพริกพี่น้อง เอาเฮ็ดไปผู้เฒ่า
เศร้าไปอยู่เต็มต้นอยู่ พริกสุกเพิ่น เฮ็ดหยัง เผ็ดนะเผ็ดนะ เอากินก่อน
เนาะนั่นต้องสิเผ็ด
นี่ก็พี่น้องทั้งสุพรรณนี่เห็นไหมนี่ก็เลยใส่ตู้ไว้
หืม
ใส่ตู้ไว้ซั่น เผ็ด อิหยังนี่เซาเผ็ด
กินผักนั่นเถอะ บักม่วงสุกนั่น ไปแล้วสองเฒ่า เฒ่าหนึ่งไปไสบุ ตากบักพริกแล้ว
ประสาทนอนด้วยตากบักพริก
<laughs> เอาที่สบายใจเลยคุณยาย <laughs> คุณลูกว่าเอาจารย์นอนไปปลูกบักพริก
แล้วเราจะได้เดินทาง
เอา จมมาแล้วเฒ่า
คือบ่ใส่ขี้ดินเหรอยาย
ย้านขนหมาพะนะ เพิ่นว่าย้านขนหมามันปลิวใส่พะนะ
อีฟิวเป็นเห็ดเดียว
อีฟิวเป็นเห็ด ต้องโกนออกเหลือแต่หัว เอา <laughs> จังอุ่นใจเลยอะเนาะว่าเหลียวเบิ่งหน้า <laughs> โกนออกแล้วแหละ ขนเธอเป็นเห็ดน่ะ ขนโลนน่ะพุ่น โกนออกหมดตัวเหลือแต่หัว <laughs> บอกว่าเดี๋ยวเบิ่งหน้า จังรู้จักเนาะ เอา ตาคุณยายล้มละ
เผ็ด
แล้วพาพี่น้องย่างไปเบิ่งพริกคุณยาย พี่น้องเอ้ย เทิงลมเทิงฝน ห้าวผ้าก็ล่ม จมเข้ามาแต่ทางนอก นี่ เอาพริกคุณยาย เอา วันนี้มันแดดอยู่ติละยาย
เออ มันก็
ประเทศเบิดโลด
มัน ลงเปียก ก็เอาไว้
พี่ เท เกียร์หนึ่งมาเทพี่ ทั้งเหี่ย
นี่ด่าง
ทั้งเหี่ยพุ่น
นี่แล้ว
เอาด่างเขียวอันเขาเฮานั่นเด้
ล้าน
เออ อันนั้นตัว ผ้าเขียวด่างเขียวเฮานั่นล่ะ พริกปลูกอยู่นาพี่น้อง คุณยายปลูกเล่นๆ มันได้อีหลี <laughs> ปลูกเล่นบ่นี่ยาย
เฮ็ดผู้เดียวเนาะ
<laughs> ปลูกผู้เดียวติยาย คุณยายเฮ็ดอยู่ผู้เดียว คุณตาเพิ่นอยู่นำแล้ว เฮ็ดผู้เดียวแล้วบาดนี้ ลูกเต้าก็ไปหาเงินแล้วเนาะ บ่ได้อยู่เฮ็ดนำแล้ว
เฮ็ดผู้เดียวไป พ่อวอพ่อวอผู้เดียว
แต่ว่ายามสุกแล้ว ไปยายไปเก็บซอยพี่สาวเพิ่น ยายเมื่อคืนนี่นะพี่น้อง นี่ติเหลือเท่านี้ติตาก ที่เก็บมา อันหมู่แห้งแล้วอยู่ไสยาย แห้งแล้วคือบ่เอาเข้ามาไว้ทางใน เอาพี่น้อง พุ่นผู้หนึ่งกำลังหอบไม้ <laughs> คือกันกับ
มันอ่อน
ยายเหลี่ยมแต่หอบไม้มาผู้เฒ่า เล่นไม้เล่นไหล เอา สำหรับคลิปนี้ก็เอาไว้ส่ำนี้ซะก่อนพี่น้อง จะเอะ พ้อกันใหม่คลิปหน้า ผู้หนึ่งก็กินข้าวเหี่ยย่อยเหี่ยย่อย สำหรับคลิปนี้สำบายดีพี่น้อง
เฮ็ด